มาดูที่มาของพาดหัวข่าวไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ ก้าวไกลฉะเพื่อไทยเล่นสกปรกปล่อยข่าวบีบโหวตให้ หลอก ให้เป็นฝ่ายค้านโอเค
ผวา
ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันสักนิดนะครับ ทำไม จึงเกิดพาดหัวข่าวทำนองนี้ขึ้นมามันเป็นสัญญาณเลือดสัญญาณอำมหิตสัญญาณแตกหักระหว่างสองพรรคเพื่อไทยก้าวไกลอย่างนี้อย่างไรก็ร่วมทางกันไม่ได้ถ้าด่ากันถึงขนาดนี้ อ่ะ
มาดูต่อเมื่อวานมีอะไรบ้าง
เรียงเหตุการณ์เมื่อวานสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานตอน 11 โมงเวลาตั้งต่อไปนี้เป็นเวลากลมๆย้ำนะเป็นเวลากลมๆนะครับเมื่อวานกลมๆก็คือสัก
ค่ะโดยประมาณ
11 โมงนะ
ค่ะ
ภูมิธรรมเวชยชัย นักยุทธศาสตร์ประจำพรรคเพื่อไทย ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ดังต่อไปนี้
จะนัดประชุม 8 พรรค ในวันที่ 2 สิงหาคมถูกต้องนะครับ
วันที่2สิงหาคมค่ะเพราะวันที่1เป็นวันหยุดหลายคนติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดก็เลยคิดว่าวันที่เหมาะเจาะก็คือวันที่2เพราะจะโหวตนายกวันที่4ค่ะก็เลยนัดหมายเป็นวันที่2เพราะว่าเห็นช่วงวันหยุดถามหากันเยอะนี่เมื่อไหร่จะนัดเมื่อไหร่จะนัด
โอเค คุณภูมิธรรมก็บอกว่า ประเด็นที่จะรายงานที่ประชุม 8 พรรคมีประเด็นเดียว
ค่ะ
นั่นก็คือผลการหารือ กับสวและบรรดาพรรคการเมืองต่างขั้ว
ค่ะ
อย่างที่รู้กัน ในการโหวตนายก มันต้องอาศัยเสียงสวและอาศัยเสียง
ต่างขั้ว
พรรคขั้วรัฐบาลเดิมก็คืออาศัยเสียงพรรคต่างขั้วด้วยไม่เช่นนั้น
ไม่ถึง 376อ่ะ
สอบไม่ผ่าน มันสอบไม่ผ่าน
มันไม่ถึง376 เป็นนายกไม่ได้อ่ะ
โอเค มันสอบเมื่อเป็นนายกไม่ได้ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ใช่ก็นั่นไงช็อตแรกไม่ผ่านมันยากไงมันยากตรงนี้376
โอเค คุณภูมิธรรมบอกว่าวาระเดียวจริงๆเรื่องเดียวจริงๆจะรายงานผลการไปหารือกับสสและบรรดาพรรคการเมืองต่างขั้ว
ค่ะ
ต่อไปนี้คือ keyword จากปากของคุณภูมิธรรม
พี่อ้วนภูมิธรรมนะคะบอกดังต่อไปนี้ค่ะ หากยังมีก้าวไกลร่วมอยู่พวกเขาก็ยังยืนยันว่าจะไม่ให้เสียงสนับสนุน นี่คือสภาพปัญหาที่เรายังเผชิญอยู่ในขณะนี้ซึ่งคงต้องได้นำไปหารือกันในที่ประชุม8พรรคต่อไปภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวไว้31กรกฎาคม66
ประเด็นก็คือกำลังจะบอกกับพี่เพื่อนน้อง8พรรคว่า ก้าวไกลเป็นตัวปัญหา ถ้าจะโหวตนายกให้ผ่านต้องไม่มีก้าวไกล
มีก้าวไกลอย่างไรก็ไม่ผ่านแน่นอน
นี่ก็คือสภาพปัญหาที่เรายังเผชิญอยู่ในขณะนี้
ในขณะนี้คือยังแก้ไม่ได้
ซึ่งคงต้อง นำไปหารือกันในที่ประชุม8พรรคต่อไปแปลว่า
ค่ะ
โยนการบ้านกลับไปที่ก้าวไกลโยนการบ้าน ไปที่ 8 พรรค
กลับไปที่8 พรรค ไปช่วยกันหาทางออก
ดังนั้นจะหาทางออกอย่างไรต่อไปนี้คือการตัดสินใจของก้าวไกลต่อไปนี้คือการตัดสินใจของ8 พรรคนะ
ค่ะ
โอเค ผมก็คาดนะในที่ประชุม8 พรรคจะแบ่งเป็น2ฝ่าย คือ5-3หรือใช้อีกคำหนึ่งก็คือ3-5
ใช่3พรรคกับ5พรรคเพราะเขามี8พรรคไงมันจะมี 2 ฝ่าย
ใน 8 พรรคเขาแตกเป็น2ฝั่ง ฝั่ง3กับฝั่ง 5ยันกันอยู่คันคานกันอยู่นะโอเค
ค่ะ
นี่ก็คือ โจทย์ตั้งต้นจากปากของภูมิธรรมตอน 11 โมง
ค่ะเขานัดกันที่พรรคเพื่อไทยนะวันที่2สิงหา
ตอน 11 โมง